สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Inder อีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มานอกสถานที่เนาะเพราะว่าเรากำลังจะไปดูหนังเรื่อง
แฟลตเกิร์ล ค่ะ
ค่ะ เป็นภาพยนตร์ของ จี ดี เอช นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรอบหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรเป็นยังไงบ้าง น้ำตาจะคลอเบ้าขนาดไหน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะออกมาอัปเดตนะคะ
ถ้าฉันร้องไห้เธออย่าหัวเราะฉันนะ
ได้
ช่วงนี้ฉันกำลังแบบว่าอ่อนไหว
ได้สิ
โอเคค่ะ
ค่ะแล้ว
ไปดูกันเลยค่ะ
เจอกันหลังหนังจบ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะ
ทุกคนคะ
เราดูจบแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าเราแบบซึม
มันแบบมันมันแบบเนาะ
มันแบบ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย <laughs> มันเศร้าอ่ะ
มันจะเออ มันเศร้าเกินอ่ะ
ใช่ มันเศร้าเกิน
ใช่เราก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันวันนี้วันทับวันพรุ่งนี้
เราขอตกผลึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการจบแบบปลายเปิดมากๆแบบ
เออ ใช่แบบสามารถคิดได้หลายอย่างหลายแง่มุมเนาะในประเด็นต่างๆที่อยู่ใน
อืม ใช่
หนัง
ที่เราคุยกันนี่คือแบบอาจจะเป็นการ spoil นะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไม่ต้อง ยังไม่ต้องดูเนาะไปดูก่อน
ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าเรา spoil หนังอีก
ถูกต้อง
คือมันมีหลายประเด็นมากที่ว่าคุณอาเนี่ย มันยังไงกับพี่แอนใช่ไหมที่คุณบอกเราอะ
อืมอืม
มันคิดได้หลายแบบ
มันคิดได้หลายอย่างนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนที่เข้าไปเจอมันก็มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนาะทำให้เราคิดเองคิดต่อได้
เออมันไม่ชัดเจนขนาดนั้น เขาอาจจะเป็นคนดีมากๆ ไม่ได้ทำอะไรพี่แอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออ
แล้วก็
อีกประเด็นหนึ่งอ่ะคุณดูสิ
ตอนที่นั่งเรือตอนที่นั่งเรือ
ใช่ตอนที่ไปบนเรือ
ฉากสุดท้ายที่ทิ้งแหวนไว้บนเรือก็คิดได้หลายอย่าง
อืม อืม
เราก็เศร้ากันมากเลยนึกว่าเขาฆ่าตัวตายไหม
<laughs> เออ
หรือว่าจะเป็นการหายไปเฉยๆแต่หายไปเฉยบนเรือมันก็ต้องเจอปะ
แบบ เออ มันจะไปแอบอยู่ตรงไหน เพราะว่าเขายังไม่ได้ขึ้นฝั่ง
แต่ถ้าจมน้ำก็แบบมันก็ต้องก็ต้องหาแล้วปะ
หรือเขาแบบไม่บอกเราให้เราคิดเองเนี่ยหรอ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงหรือว่าเป็นแค่ความฝันหรอหรือไง
โอ้ยไม่นะ
น่าจะไม่ใช่
ไม่ใช่
อืมคิดได้หลายอย่างอะทุกคน
อืม แต่เราไปดูผู้กำกับมาด้วยนะ
อืม
เขาแบบว่าเขาบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงของเขาเลยอะ
ใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเราดูตัวของน้องคนนั้นอะก็คือแบบเหมือนผู้กำกับเลย
น้องคนที่เล่นเป็นพี่แอนใช่ไหม
เราเรารู้สึกถึงที่ที่ใช่
น้องอะไรนะเอิญเอิญ
ใช่
เออเล่นดีมากน้องเอิญเอิญคือเล่นดีมาก
รู้สึกรู้สึก รู้สึกเลย
แล้วไปไปไปดูประวัติเขาคือเขาเพิ่งอายุสิบเก้าโอ้ my god
อืม
ทำไมเขาเก่งขนาดนั้น จริงๆแต่เออแต่เล่นดีทุกคนเลยแบบสมบทบาททุกคนแหละ
คือเล่นดีหมดทุกคนเลยเนาะ ใช่
แต่น้องเอิญเอิญคือโดดเด่นขึ้นมามากในเรื่องนี้เราสำหรับเรานะ
อืมอีกคนนึงชื่ออะไรนะคุณอีกคนนึง
แล้วคุณล่ะ น้องแฟรี่
อ่าน้องแฟรี่เราหมายถึงน้องแฟรี่ที่เหมือนพ่วงกับ
อ๋อ
ใช่
ที่เธอบอกว่าเหมือนคล้ายๆผู้กำกับคือน้องแฟรี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แต่น้องเอิญคือเล่นดีจริงเรื่องนี้เนาะแจ้งเกิดได้เลย
อ๋อ เออ เกิดเลย
แต่ว่าตอนเราไปดูก็คือดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีคนเนาะ
อืมเราเสียดายมากเลยอะคือมันเป็นหนังที่แบบอยากให้ทุกคนมาสนับสนุน
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาทำดีมาก
อืม
ในความรู้สึกเรานะ
ถูก
งานภาพงานเพลงประกอบ casting ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูก
คืออยากให้คนมาดูเยอะ
มี Butterfly Kiss
ๆ <laughs> คุณมันน่ารักมาก
มันเป็นอะไรน่ารักเนาะ
เออน่ารักมากเลยอะ
แล้วก็มีเรื่องของการหาตัวตนอะไรเงี้ย
เออเออใช่คนหาตัวตน
ค้นหาตัวตนเนาะที่แบบ ยังไม่แน่ใจกับเออตัวตนของตัวเอง
อืม แบบตอนเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ย
เออแต่แบบว่าส่วนใหญ่เนาะก็คือตีแผ่หลายแง่มุมอยู่อะแบบหนังเล่าหลายเรื่องหลายหัวข้ออย่างเช่นเรื่องเรื่องของการอยู่ในแฟลตอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องเงินอะไรเงี้ยเรื่องเศรษฐกิจ
อืม ใช่ อืม อืมอืมอันนี้แบบสุดๆเลย
เรื่อง เรื่องอาชีพตำรวจอะไรเงี้ยเอออะหลายเรื่อง
<laughs> อืม เรื่องมีแบบที่อ่าใช้หน้าที่การงานในในทางที่แบบ
เออความสุจริตเอ้ยความไม่สุจริตแบบว่าเออคอร์รัปชันอะไรเงี้ย
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย เออแบบ อะไรอย่างงานแบบว่าเออแทรกแถวอะไรเงี้ยเออ
อืม มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
เออมีหลายมีเรื่องแบบครอบครัวด้วยเนาะแบบ
อืม
คืออารมณ์เหมือนกับว่าพ่อแม่นี่คือต้อง support ลูกอะ
อืม
ในความรู้สึกเราพอเราดูจบอะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบเออบังคับขู่เข็นอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออมันก็มีหลายหลายแง่มุมเนอกจากหนังเรื่องเนี้ยที่ที่พยายามจะเล่า
ใช่แล้วมีอะไรไหมคะ
ก็อ่ะเดี๋ยวฝากสักหน่อยว่าสำหรับใครที่ยังไม่ดูคุณคิดว่าไงคะจะแนะนำเขายังไง
อยากให้เขาไปดูค่ะไปสนับสนุน
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเป็นหนังไทยนะอย่างเดียวนะคะคือเขาทำดีมากค่ะ
อืม
เขียนบทอะไรแบบโอเคหมดนะสำหรับเราแล้วว่าโอเคเรื่องเนี้ย
เนาะ
คุ้มค่าตั๋วค่ะ
อืมงานภาพก็ดี
ใช่งานภาพดีมากเขาชอบ
ใช่บทก็ดี
คุณบอกว่าอะไรนะเขาถ่ายอะไรรกๆให้ดูสวยได้
เออถ่ายห้องรกๆให้ดูสวย
<laughs> คือทำได้ยังไงจริงมันดูสวยนะมันดูอาร์ตจริงๆอืม
ใช่ แล้วมันดูสวยขึ้นมา อืม
ใช่
ซึ่งเราไม่สามารถทำได้
<laughs>
เออ
เออ
ก็นั่นแหละ
ใช่
อืมก็ยัง
คุณล่ะคะ
ก็ฝากให้ทุกคนไปลองรับชมกันดูนะเรื่องนี้
อืมอืม
เราคิดว่าใครที่ชอบก็อาจจะชอบไปเลยใครที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบไปเลยเนาะมันแบ่งได้สองประเภท
เออเออเพราะว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ bad ending อะเนาะ
เออเอาเรา spoil ไปเนี่ย
อุ้ยขอโทษ <laughs> อุ๊ยแต่เราบอกเขาไปแล้วว่าเราจะมี spoil นิดนึง
มันไม่ใช่แปลขนาดนั้นแต่ว่าเป็นแบบให้คิดต่อเออ
มันเป็นแบบอารมณ์ coming of age อย่างเงี้ยเนาะ
เออ feel นั้น
การเติบโตของคนเราอะเนาะมันก็ต้องแบบมีพัดพรากจากกันอะไรอย่างงี้ไงเออนะจ๊ะน้องแมวร้องจ้า
อืม ถูกต้อง อ่าโอเคปิดคลิปแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ช่อง Inder นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ถ้ามีภาพยนตร์ใหม่ๆเราก็จะไปดูในโรงแล้วก็มาพูดคุยกับทุกคนอย่างนี้นะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะคุยกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเศร้าค่ะ
ตัดผมใหม่ค่ะ
ระยะขนตาเพราะมากเลยค่ะเพลง